การค้าขายให้รุ่งเรือง นอกจากความขยันและความจริงใจแล้ว คนโบราณเชื่อว่า การไหว้เจ้าที่ คือการเปิดทางให้โชคลาภไหลมา ของไหว้เรียกทรัพย์ที่ร้านค้านิยมใช้มีสามอย่างสำคัญ อาหารคาวหวานและผลไม้มงคล เช่นกล้วย ส้ม องุ่น และทับทิม น้ำชา น้ำเปล่า หรือน้ำอัดลมสีแดง เพื่อความสดชื่นและความสำเร็จ และพวงมาลัย ธูปเทียน เพื่อแสดงความเคารพ เมื่อจัดโต๊ะไว้แล้ว ให้นั่งใจสงบ สวดว่า อิติสุขโต อะระหังพุทโธ นะโมพุทธายะ ปฐวีคงคา พระภูมิเทวา คมามิหัง แล้วอธิษฐานขอให้การค้าคล่อง ลูกค้าแน่นร้าน แท้จริงแล้วพลังของการไหว้เจ้าที่ ไม่ได้อยู่ที่ของไหว้เพียงอย่างเดียว แต่อยู่ที่ใจของเราที่ศรัทธาและตั้งมั่น เมื่อใจพร้อม ศรัทธาพร้อม การค้าก็จะมั่งคั่ง ร่ำรวย และเต็มไปด้วยความสุข